สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมจีนน้ำยากะทิง่ายๆกันนะคะ แบบที่เราไม่ต้องต้มปลาเอง แล้วก็ ใช้วัตถุดิบที่แบบหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีปลาทูน่ากระป๋องแบบนี้นะคะ มีพริกแกงเผ็ดค่ะ มีกระชาย แล้วก็มีกะทินะคะ ก็เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องแบบนี้นะ ก็วัตถุดิบเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้เองด้วยนะ เพราะว่าบางบ้านก็ทำมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็รสชาติแต่ละรสชาติที่เราชอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน อาหารเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ ตามคนกินเนาะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเอาทูน่ากระป๋องนะคะ มา ปั่นผสมกับ กระชายนะคะ กระชายเนี่ยก็มากน้อยแล้วแต่เราจะใส่นะ บางคนชอบกลิ่นแรงๆก็ใส่เยอะๆเลย บางคนชอบแบบพอมีกลิ่นนิดหน่อยก็ไม่ต้องเยอะ ก็แล้วแต่นั่นแหละ เราก็จะปั่นให้เขามีความละเอียดฟูๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ พอเราปั่นปลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มผัดเครื่องแกงกันเลยนะ โดยเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ กะทินะคะ ลงไป นิดนึงก่อน แล้วก็เอาไปผัดกับตัวพริกแกงเผ็ดนะคะ ผัดให้พริกแกงเนี่ยมีความหอม แล้วก็กะทิเนี่ยค่อยๆแตกมันนะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือตั้งกะทิให้มันแตกมันไปเลยนะคะ ให้มันเดือดแตกมันเราค่อยใส่เครื่องแกงไปผัดนะก็ทำได้ทั้งสองแบบเลยนะ พอเราผัดจนเขาแห้งๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆเริ่มมันเริ่มแห้งเราก็เติมกะทิเข้าไปอีก แล้วก็ผัดต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจน กะทิของเราเนี่ยมันแตกมันแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องแกงเราหอมมากแล้ว เราก็จะใส่กะทิที่เหลือ ทั้งหมดลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่กะทิทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็คนให้เครื่องแกงเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะใส่เนื้อปลากับกระชายที่เราปั่นเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ จริงๆใครไม่ปั่นนะเอาไปตำก็ได้นะ น่าจะละเอียดมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้เราค่อนข้างมีเวลาจำกัดนะเพื่อนๆ เราก็เลยเลือกวิธีปั่นเอานะคะ แล้วก็คนให้เขาแบบแตกกระจายอยู่ในน้ำทั่วๆเลยนะ คือให้เขาแบบว่ากระจายตัวนะคะ หลังจากใส่เนื้อปลาลงไปคนแล้วนะคะ เราก็ตั้งต่อจนกว่า กะทิน้ำยาของเราเนี่ยมันจะเดือดจัดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกมันอีกนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยชิมรสชาติว่ารสชาติประมาณไหน ถ้าใครชอบข้นๆแบบนี้ก็ไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเลี่ยนเกินไปก็เติมน้ำเปล่าล้างกล่องกะทิได้นิดนึงนะคะ แต่อย่าให้เยอะเกินไปนะ น้ำยากะทิเนี่ยถ้ามันใสเกินไปมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยอร่อย อันนี้ความเห็นส่วนตัวแต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆด้วยนะคะ พอมันเดือดจัดๆแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลย แนะนำให้ชิมก่อนโดยที่ยังไม่ต้องปรุงอะไร เพราะว่าพริกแกงบางร้านบางเจ้าบางยี่ห้อมันจะค่อนข้างเค็มมากอยู่แล้วนะคะ บางทีเราแทบไม่ต้องใส่เกลือหรือว่าน้ำปลาเลยนะ โอเค อันนี้สำหรับเราปรุงรสชาติได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นสุดท้ายเราก็จะใส่ ลูกชิ้นปลาลงไป จริงๆใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สะดวก หลังจากที่เราใส่ลูกชิ้นปลาแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเราก็รอจนกว่าลูกชิ้นปลาของเราจะสุกดี แล้วก็ กะทิแตกมันเดือดแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ให้ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งว่าถูกใจหรือเปล่า ไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่ม ถ้าถูกใจแล้วเราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลย อย่างที่บอกว่า ใครชอบให้มันเหลวใสกว่านี้ก็สามารถแบบว่าเติมน้ำเปล่าได้นะคะ แต่สำหรับเราอย่างเงี้ยกำลังดีกำลังอร่อยเลยนะเพื่อนๆไปเจอกับขนมจีนมันจะได้ไม่แบบว่าไม่เป็นน้ำที่แบบใสเกินเนาะ น้ำยากะทิมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะคะ มีสัมผัสของเนื้อปลา แล้วก็มีความเข้มข้นของกะทิหอมๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของน้ำยากะทิของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็กินง่ายมากนะคะ บางทีเวลาเรากินน้ำยากะทิที่แบบเป็นเนื้อปลาเนี่ยเราต้องคอยระวังก้างนะคะ ไม่ว่าจะซื้อมากินหรือว่าทำเองนะ ก็บางทีมันก็อาจจะมีเผลอพลาดกันได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเราใช้ทูน่ากระป๋องไม่มีก้างแน่นอนนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้น้ำยากะทิอร่อยๆแบบนี้ไว้รับประทานแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะ ถ้าหากว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวัน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ ถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เลยนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าทุกๆคอมเมนต์เนี่ยเราก็ได้อ่านนะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีเราก็พยายามจะเก็บเอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะ ส่วน คำถามไหนๆที่เรายังไม่ได้เข้าไปตอบเนี่ย เดี๋ยวพอว่างกว่านี้อีกสักนิดนึงจะเข้าไปไล่ตอบให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะ ก็เพื่อนๆก็อยากให้เข้าใจแล้วก็คอย support ช่องเล็กๆของเราต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ